ครับก็ เห็นเหตุการณ์ก็ที่เขามานะครับก็เท่าที่ที่ที่สอบถามจากผู้ใหญ่บ้าน เขามาจากในกรุงเทพ ไม่ไม่แน่ใจว่าเหมารถตู้มาหรือเปล่าแล้วก็ เหมาวินมอเตอร์ไซค์หน้าธนาคารกรุงเทพหนองแค มาถึงปุ๊บไม่ไม่แน่ใจว่าเขามีจุดนัดหมายกับกับใครนะครับเขาก็เลยมาจอดอยู่ตรงหน้าบริษัทบังเอิญมีเจ้าหน้าที่ตำรวจ ปฏิบัติหน้าที่อยู่ นะครับเขาก็เขาก็เลยกักตัวไว้ นะครับแล้วผมก็ประสานตำรวจท้องที่แล้วก็ ฝ่ายที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
มามานี่วินโมวินมอไซค์ใช่ไหมครับ
อ่าวินมอเตอร์ไซค์ครับ
ทั้งหมดกี่คันนะ
ก็ประมาณห้าหกคัน ห้าหกคัน ครับ
คือขอมาทิ้งเลยยังไงครับหรือขอ
อ่าจังหวะว่าเขาน่าจะ เขาเรียกเอ่อเขาน่าจะคลาดเคลื่อนกับคนที่ที่นัดหมายไว้ ครับคลาดเคลื่อนกับคนที่นัดหมายไว้เขาเขามาจอดอยู่หน้าบริษัทผมแล้วทีนี้ตำรวจปฏิบัติหน้าที่อยู่ นะครับเขาก็ ล็อกตัวไว้เลย
เคสนี้เป็นแรงงานต่างด้าวนะฮะมาจากกัมพูชา นะ มาจากทราบว่าที่สัมภาษณ์คือมาจากกรุงเทพแถวรัชดา จะมา หางานทำแถวๆในนิคมเนี่ย นิคม หินหนองแคเนี่ยนะครับ พอดีว่ามาลงรถที่ หนองแคแล้วนั่งมอไซค์รับจ้างมากัน พอมาถึงบริเวณนี้ทีมงานเราก็มาเจอมาพบเราก็สกัดไว้ก่อน นะครับแล้วตอนนี้ก็ได้ประสาน ประสานไปหลายๆหน่วยงานนะไม่ว่าจะเป็น ตม แรงงานนะครับแล้วก็มีพวกผู้นำชุมชน ผู้นำชุมชนแล้วก็มีเจ้าที่ตำรวจแล้วก็มีสาธารณสุขออกมานะครับ ซึ่งเดี๋ยว ตอนนี้เราได้ประสานไปที่โรงพยาบาลหนองแค นะครับเพื่อที่จะทำการคัดกรองโดยการตรวจ ตรวจโควิดตรวจสวอปเนี่ยที่ทางจมูกนะครับ เนี่ยฮะหลังจากนั้นก็พอตรวจเสร็จแล้ว แล้วก็เราก็จะส่งจะส่งรายงานอย่างเงี้ย ไปกับ กักบริเวณที่ที่กักของที่ศาลากลางที่ร้อยร้อย
ร้อยอส
ร้อยสอง
ครับ
นะครับประมาณนี้ครับเบื้องต้นก็ประมาณนี้ครับ
ครับเบื้องต้นการตรวจสอบร่างกายเป็นยังไงครับตอนนี้มันอาจจะตกใจก็ได้
เบื้องเบื้องต้นก็ตอนนี้ก็ปกตินะครับ
ปกติทุกคนนะครับ
ครับครับ
เอ่อจากจากการสอบประวัติแล้วฮะหมอ
ก็เดี๋ยว ครับ
เอ่อเขามาอยู่เมืองไทยนานประมาณเท่าไหร่ละ
ครับก็ จริงๆแล้วเขาเคยทำงานอยู่เนี่ยเนาะประมาณเป็นสิบปีละแต่ว่าก็กลับบ้านไป กลับบ้านไปกัมพูชาไปแล้วกลับมาใหม่เมื่อประมาณหกเดือนนี้
ได้ประมาณหกเดือนคือตอนนี้เริ่มแรกเขามาทำงานในเมืองไทยเป็นสิบปี
ครับครับใช่ใช่
แต่เขาก็กลับไปบ้านเขาที่ประเทศเขา
อ่า อ่าอ่า
แล้วเพิ่งกลับมาทำงานได้หกเดือน
ประมาณหกเดือน
แล้วก็นายจ้างไม่จ้างต่อ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
สถานที่ที่ทาง ทางจังหวัดจัดไว้
ครับสิบสี่วัน
นะครับสิบสี่วันครับ
อย่างนี้ครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ